โอ้ย น้องน้อง
เดี๋ยวขอขยับเข้ามาด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ
โตแล้วว่าไดมอนด์
เดี๋ยว
เพลงมันเป็นอย่างนี้เพลงมันแบบว่า pattern มันต้องนิดนึง
อ๋อ
ใช่
อ่ะถ้าเขาเซ็กซี่ขนาดนี้แล้วที่เหลือโอกาสหน้าจะเซ็กซี่แบบเขาบ้างไหมคะซิงเกิลต่อต่อไป
โอ้โห
ถอดหมดเลยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
เพลงหน้าผมเพลงเศร้าฮะ
อ๋อเศร้าก็ถอดได้นะร้องไห้ไปถอดไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหลืออะไร
เอ
แล้ว
อ
รออยู่นะครับ
รอรอกันเลยไหมคะพี่แฟนรอไหม อ่าเห็นไหมเห็นไหม
เขาคือคนเดียวที่ได้ยินเพลงของผม
เออ
อ้าวแล้วผมอ่ะ
เอา
อ้าว
ล่ะ
ไม่ ไม่ คุณดูไม่ไหวหรอก
ฮะ
คุณคุณดูไม่ไหวหรอก
ดูไม่ไหวเหรอ
ผมเอาให้คนดูเขาไม่แอบดูของผมมา
มันเศร้ามากมันแบบฟังแล้วแบบว่าดีเลยอ่ะ
อ๋อมันดีเกิน
จะปล่อยเมื่อไหร่คะกระซิบได้ไหมคะ
จริงๆผมล้อเล่นเรื่องที่พูดมาทั้งหมดผมล้อเล่นนะฮะทุกคนผมล้อเล่น
อ้าวอ้าวไม่ได้นะคิดจริงไปแล้วนะว่าเพลงช้าถอดเสื้อนะ
เขาตั้งใจฟังมากเลยนะ
ใช่ไงเขาคาดหวังไปแล้วใช่ไหมคะคาดหวังไปแล้วใช่ไหม เพลงช้าถอดเสื้อใช่ไหมเศร้าๆแล้วร้องไห้น้ำตาเปียกต้องถอดเสื้อเขาคาดหวังแล้วนะ
พี่แจมสบายดีไหมเป็นไงบ้าง
พี่
พอดีไม่ไม่มี
พี่มือว่าง
อ๋อ
พี่ไม่มีไมค์มา
เอานู่นนู่นนู่น
เอา อ๋อให้ไอ้น้องพักไอ้น้องพักเมื่อกี้สุดยอดมาก
เออ
สุดยอดมาก
ในฐานะรุ่นพี่พี่ใหญ่สุดเป็นยังไงคะกับการแสดงของน้อง
โอ้โหน้องโคตรเก่งเลยฮะเนี่ยไอ้คนเนี้ยบอกว่าอ๋อถ้าผมปิ้นช่วยผมด้วยนะฮะ แล้วเสียงดูกรี๊ดไปเมื่อกี้ดิโอ้โหไปได้ไง
เกือบเกือบไม่รอดพี่
คำนั้นพี่ต้องพูด
ไม่แต่เราต้องชื่นชมนะ เพราะว่าทุกคนตรงนี้ร้องสดหมดเลยนะคะ ในบรรยากาศแบบนี้อากาศแบบนี้เก่งมากๆอ่ะขอเสียงดังๆให้พวกเขาอีกทีนึงค่ะ
คือเราจะบอกว่าเราชอบมากเลยเวลาน้องๆทุกคนอยู่รวมกันตรงนี้ออน คือเราไม่ต้องทำอะไรน้องๆคุยกันเองได้เพลินมากแล้วเราอะยืนฟัง
คุยไปเรื่อย
เราชอบมาก
คุยไปเรื่อยนะ
เราสบายเลยเรา happy
เราพิ้วมากเลยเรารู้สึกว่านี่นะนี่นะนี่นะเขาทั้งหมดนี่นะทำตลกคาเฟ่นะกรี๊ดกันสนั่นแล้วเรายืนดูเราว่า
สบายมากก็จัดจัดได้เลยครับผมพร้อมเสมอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นไงเพลงใหม่น้องผมเก่งไหมครับ ดีไหมครับ เก่งไหมครับ เซ็กซี่ไหมครับ เอ
ถามถามไดมอนด์บ้างดีกว่าว่ารู้สึกยังไงคะที่เพื่อนๆพี่ๆรักขนาดนี้ค่ะ
ครับก็รู้สึกว่า ภูมิใจมากๆครับที่ได้เกิดมาเป็นไดมอนด์นะครับ
เออ
ที่มีพี่ๆรักอย่างนี้นะครับผม
เราเห็นแบบนี้เราอยากรู้ไดมอนด์นี่โดนพี่ๆแกล้งตลอดเลยหรือเปล่า
เออผมว่าผมน่าจะแกล้งครับว่า
จริงเหรอ
น่าจะแกล้ง
อ๋ อบนเวทีก็เลยเป็นเวลาเอาคืน
ใช่
อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วค่ะอ่ะท้ายที่สุดนี้เข้าใจว่าทุกคนเหนื่อยมากๆแล้วนะคะ อยู่กับเรามาตั้งนานแล้ว ฝากผลงานหน่อยว่าหลังจากนี้ติดตามแต่ละคนได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับก็พวกเราสองคนต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับก็สามารถติดตามได้ทาง Open Label นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับผม Instagram เวทปัวหรือว่าจะเป็น X นะครับผมก็พวกเราก็จะมีคอนเทนต์ออนไลน์ออกมาเรื่อยๆนะครับส่วนผลงานนะครับผมก็รอติดตามมีให้รับชมกันตลอดแน่นอนครับ
อ๋อครับผมก็ผมไดมอนด์นะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมก็กำลังจะปล่อยเพลงแล้วนะครับผมเพลง TEEDEETADA นะครับตอนหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมสามารถรับชมได้ทาง onemusic ครับผม แล้วก็ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับ
ครับ ก็สำหรับผมนะฮะแจมนะครับ เพลงเพลงใหม่นะครับผมก็เมื่อกี้เอ่อเพิ่งร้องไปนะครับเพลงอ่านแต่ไม่ตอบนะครับ สามารถรับชมรับฟังกันได้ใน YouTube onemusic นะครับ แล้วก็ละคร ตอนนี้ก็ปิดกล้องไปเรื่องหนึ่งนะครับเหมันตะวันรอนนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวได้รับชมกันแน่นอน แล้วก็กำลังถ่ายอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับชื่อเรื่องว่าเดือนชนแสงนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ครับผมแล้วก็ผมชื่อบูมนะครับ ก็เอ่อฝากเพลงที่ร้องไปตะกี้ด้วยนะครับ ที่ชื่อว่าทฤษฎี สิบเอ็ด เดือนนะครับ ก็อยู่ในช่อง YouTube ของ onemusic นี่แหละครับ แล้วก็เอ่อถ้าใครอยากฟังเพลงก่อนหน้านี้ก็สามารถพิมพ์คำว่าบูมสหรัฐได้เลยนะครับ แล้วก็จะเจอเพลงที่ผมเคยร้องมานะครับผมแล้วก็ในอนาคตก็จะมีเพลงที่ทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงดังๆให้กับห้าหนุ่มด้วยนะคะบูมไดมอนด์ต้าห์อู๋ออฟโรดแล้วก็แจมค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ให้ทุกคนได้ไปพักกันนะคะ
ใช่เพราะว่าทุกคนแบบว่าจัดเต็มมากๆเลย ใส่เต็มสุดพลัง
เหงื่อท่วมเลยนะคะใช้เวลาอยู่กับพวกเรานานมากเห็นหรือยังบอกหรือยังว่าการรอของทุกคนนั้นคุ้มค่า และแน่นอนเราก็มีของติดไม้ติดมือเราอีกแล้ว
ใช่แล้วนะคะกับขนมเพลมอนะคะ เรามีพร้อมมาแจกให้ทุกคนด้วยมาเล่นเกมกันดีกว่า